Sorry ass D J.
สวัสดีครับ อยู่กับน้าเหน่งไผ่สีทองกับกล้องโปโปแปดวันนี้เราอยู่กันที่ช่อง ibbmchannel นะครับ วันนี้น้าเหน่งพาทุกคนมาที่
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting?
โดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับ น่าจะเป็นรถจากต่างประเทศเนาะ
I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen.
สวัสดีครับ อยู่กับผมน้าเหน่งไผ่สีทองกับช่วงกินเที่ยวสระแก้วสระแก้วมีแต่ที่สนุก ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทองนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านโกดังเก้าคาเฟ่นะครับ อ่าอันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะครับ เปิดใหม่นะครับ สไตล์อินดี้ สไตล์คลาสสิก สไตล์วินเทจ อ่าแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ที่นี่นะครับของเก่าของโบราณของสะสมเยอะมากนะครับผม โดยเฉพาะคันนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ไปเรามากันแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่า อ่ะบรรยากาศในร้านก็จะแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นโกดังเก่านะครับผมนะโซนนี้ก็จะเป็นโซน open นะครับ โกดังโล่งๆนะครับข้างนอกนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆและลมพัดเย็นสบายนะครับ ก็เชิญนะที่ข้างนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชมกันอีกหนึ่งบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไง โอ้โหบรรยากาศข้างในก็แอร์เย็นสบายนะครับ ของแต่งก็เยอะนะครับ ไม่แพ้ข้างนอกเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห นี่เป็นมุม นะครับคลาสสิกนะน่านั่งนะ และบรรยากาศอบอุ่นมากนะครับ วันนี้แอบหนีเมียมาเที่ยวนะครับ อ่า โอ้สบาย เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกินกันดีกว่า อ่ะตอนนี้ได้กาแฟไปแล้วครับ โอ้โห เข้มข้นชื่นใจมากนะครับ เอ่อขออนุญาตเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วว่าขออนุญาตเดินเกะกะแถวนี้หน่อย
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
ร้านโกดังเก้าคาเฟ่นี่ก็ถือว่าโอ้โหของแต่งของเก่าของโบราณเยอะมากโดยเฉพาะสาย เอ็ม ซี นะครับคลาสสิก นะครับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์นะห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวร้านนี้มีรวมๆนะครับโอ้โหนับ น่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ คันได้นะครับโดยเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆนะครับน่าจะเป็นรถจากต่างประเทศเนาะ นะครับรถของเก่าเยอะมากนะครับสาย เอ็ม ซี เห็นแล้วน้ำลายไหลนะฮะ อยากจะได้กลับบ้านได้คันนะ สตรอเบอรี่อิตาเลียนโซดานะครับโกดังเก้าคาเฟ่หวานเย็นชื่นใจครับเหมาะกับอากาศร้อนประเทศไทยมากเลยนะครับ ร้านโกดังเก้าคาเฟ่ที่นี่ก็จัดว่าเด็ดมากนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่ของจังหวัดสระแก้วนะครับเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะครับสิงหาคมวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับผม ลองแวะมาชิมมาชิลได้นะครับรับรองจะติดใจนะครับ ร้านที่นี่ก็จะมีสองแบบด้วยกันนะครับผมคือช่วงกลางวันก็ทาน ข้าวทานกาแฟนะครับ ส่วนช่วงเย็นนะครับก็จะมีนะครับบรรยากาศแบบร้าน soft drink นะครับมีดนตรีสดนะครับผมนะใครที่ชอบชิลนั่งดื่มนั่ง drink กันนะครับ ก็เชิญได้นะครับผมที่นี่นะครับโกดังเก้าคาเฟ่นะครับมาแล้วถูกใจแน่นอนนะครับเอ่อแล้วหนึ่ง confirm
Oh, you're so funny.
อ่าคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปชิมไปชิลที่ไหนนะครับ ติดตามกันนะครับผมอ้าวถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
Saturday.
Sorry ass D J.